ต่อไปทุกท่านจะได้ตั้งใจฟังธรรมะ ซึ่ง ก่อนฉันข้าวจะได้อบรมบ่มปัญญานะโยมนะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่19นะโยมนะเล่มที่19ว่าด้วยการเป็นโสดาบันประเสริฐกว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หน้า19เล่ม19หน้า428นะพระเจ้าจักรพรรดินั้นท่านปกครองแผ่นดินโดยธรรมะ มีศีลห้าไม่รบราฆ่าฟันกันให้คนอยู่ในศีลในธรรมพระองค์ก็ไม่ยกทัพจับศึก ฆ่ารันฟันแทง นะตั้งอยู่โดยธรรมประพฤติ ประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวมในประเทศ นะก็คือทั้งชมพูทวีปทั้งนอกทวีปทั้งสี่ทวีปนี่ คือพระเจ้าจักรพรรดิปกครองหมดเลย โดยกุศลที่พระองค์ประพฤติธรรม นะ สิ้นชีวิตแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์แวดล้อมด้วยนางอัปสร แวดล้อมด้วยนางอัปสรในสวนนันทวันมีความสุข พระองค์ตรัสว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้นก็ยังไม่รอดพ้นจากนรก เดรัจฉานเปรตวิสัย นะยังไม่รอดพ้นจากอบายภูมิหลังจากหมดบุญจากสวรรค์แล้ว มีสิทธิ์ไปนรกอีกเพราะ พระเจ้าจักรพรรดิยังไม่รู้อริยสัจสี่ ยังไม่รู้หลักธรรมะที่จะนำตนให้พ้นวัฏสงสาร เลยมีสิทธิ์ไปนรกได้อีก พระองค์ก็เลยตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุ นุ่งผ้าปอนปอน เลี้ยงชีวิตด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีวิตด้วยการบิณฑบาต อาศัยปลีแข้งของตนเอง เดินบิณฑบาต ฉันข้าววันละมื้อ นะ แล้วเป็นผู้มีธรรมะสี่ประการ คือเลื่อมใสพระพุทธเจ้ามั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น เลื่อมใสคำสอนพระพุทธองค์มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น เลื่อมใสพระสงฆ์มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น มีศีลไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เป็นศีลเป็นไทยจากตัณหา เป็นศีลเพื่อสมาธิ ทำสี่ประการนี้ นะทำให้พ้นจากนรกเดรัจฉานเปรตวิสัย ไปได้ ต้องตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แน่นอน นั้นการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจึงยังไม่ประเสริฐเท่ากับพระโสดาบันเพราะพระโสดาบันพ้นทุกข์ในอบายภูมิแล้ว นะ นั้นถ้าบุคคลเห็นแต่ความสุขความสบายในปัจจุบันไม่คำนึงถึงอนาคต เขาก็ทิ้งศีลทิ้งธรรมเอาแต่ความสบายปัจจุบัน แต่พอ หมดลมหายใจหลังจากกายแตกไปประสบทุกข์วุ่นวายนั้นยาวนานมาก สุขสบายตอนเป็นคนไม่ยาวนานแต่ไปนรกนี่ยาวนานมาก งั้นบุคคลปล่อยปละละเลยชาติหน้าชาติหน้าจะไปเกิดเป็นอะไรก็ตาม ไม่สนคนประเภทนี้จะต้องทำบาปแน่นอนไม่ทำบาปไม่มี นะแล้วอีกอันหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าบุคคลโกหกทั้งที่รู้ว่าไม่จริงยังโกหก คนนี้จะทำชั่วได้ทุกอย่างที่ไม่ทำชั่วไม่มี นะ นั้นพระองค์ก็เลยไม่ให้โกหกแม้ แต่คุยกันเล่นโกหกเพื่อสนุกสนานกันเล่นพระองค์ก็ไม่สนับสนุนให้พูดโกหก นะให้พูดจริงพูดเป็นประโยชน์ เรามองเห็นคนโกหกก็ คนอื่นก็ยังไม่เดือดร้อนอะไรก็ยังไม่ค่าได้ฆ่าคนเนาะ แต่พระองค์เห็นคนโกหกนี่ บอกว่า ความชั่วอื่นๆที่จะทำไม่ได้ไม่มีถ้าโกหกทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันไม่จริงยังจะพูด นะนั้นการโกหกเป็นอันตรายต่อคุณธรรมต่อมรรคผลภายในตัวเอง นะ นั้นบุคคลที่ไม่โกหกบุคคลที่ ซื่อสัตย์จริงใจจึงเป็นบุคคลที่เจริญอย่างเดียวไม่เสื่อมนะต้องรู้อริยสัจสี่แน่นอน คือต้องเป็นบุคคลผู้ที่ได้รู้แจ่มแจ้งเรื่องจริงอริยสัจจะความจริง เพราะเป็นคนชอบพูดจริง นะ อนุโมทนาญาติโยมที่ตักบาตรอนุโมทนาญาติโยมที่มาจังหันอนุโมทนาญาติโยมที่มีส่วนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระศาสนา อนุโมทนาพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ตื่นขึ้นมาได้ทำความดีทำความเพียร ขอญาติโยมทุกท่านได้เจริญทรัพย์ภายนอกภายในเจริญด้วยศรัทธา ด้วยศีลด้วยสุตตะด้วยจาคะด้วยปัญญาปรารถนาสิ่งใดไม่เหลือวิสัยให้สำเร็จในปัจจุบันและอนาคตทุกท่านทุกคน อายุโทภลโททิโรวันโทปฏิภา สัทธาตาเมธาวิสุขังโส ติคาชติอายง นางสุขันจะปฏิภาณโททีคายโยยาสวา ยาโทปปัจจติเต อทาสิเมอากาสิเม สักขาจะเมเปตานังทาขินังทาชา กตมนุสรังนหิรุนังวาโสโกวายาวัญญา เปตานมาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัน ทินาสังฆามิสุปฏิติตาทิคราตังหิตายาสทา กาปฏิโสยติธัมโมจะอายังนิทาสิโต จักตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมโนปเทนัง ปุญญังปสุตังอนาปกันติคโตเวปัสสานานัง ธัมมังวิชาณตังอาเคพุทเทปัสสัน ทากิเนเยอนุตตเรอาเค ปัสสนานัง ปัสเมสุเข อาเคสังเกปัสสัน ปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิง ทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโน พลังอาคาสธาตาเมธาวี มัสมาหิโตเทวภูโต หาคาปโตปโมทติติ โยมเสสัง